อาจารย์คะเจอบ้างไหมคะว่าตรวจแล้วผิดแผนไม่ตรงตามที่ต้องการอยากจะรักษาสายตาหรือว่าทำไม่ได้
แน่นอนเลยวันวันหนึ่งเราเจอคนไข้มากมาย การวัดสายตาเราเจอบางทีเราตกใจเลยนะ เดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างให้ฟังเร็วๆนี้มีเคสหนึ่งสายตาสั้นข้างหนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อย อีกข้างหนึ่ง สี่ร้อย ในศูนย์เลสิกเนี่ยเขาก็บอกว่าอาจารย์เราทำไหมให้ให้เขาพอจะใช้ตาได้ แล้วก็ทำอะไรต่ออะไรได้ แต่ปรากฏว่าพอมาตรวจเนี่ยมันมีสิ่งรายละเอียดต่างๆที่ทำให้เคสนี้ทำไม่ได้ แต่สมมุติว่าถ้าจะแนะนำเคสที่ข้างหนึ่งสั้น หนึ่งพันเก้าร้อย ข้างหนึ่ง สี่ร้อย อ่ะ สี่ร้อย ถ้าทุกอย่างพออาจจะทำเลสิกได้ แต่ หนึ่งพันเก้าร้อย อ่ะพี่ก็แนะนำเป็นเลนส์เสริมนะ เพราะเรารู้ว่าการรักษาสายตานั้นเนี่ยนอกจากทำบนกระจกตาแล้วเราทำบนเลนส์ได้ ตัวอย่างที่ไม่ตรงตามแผนข้อที่สองนะคะ มีคนไข้รายหนึ่งอยากทำสมายมากเลย แต่ปรากฏว่ามาตรวจเนี่ยเป็นสายตาเอียงอย่างเดียวค่ะ สายตาสั้นนั้นเป็นศูนย์เลยแล้วมีเอียงอย่างเดียว ซึ่งกรณีนี้ค่ะ เรายังทำสมายไม่ได้ คนนี้ต้องเปลี่ยนเป็น Femto แต่ทีเนี้ยเคสนี้น่ารักมากนะคะ เขาชัดเจนใจเขาบอกว่าเขาอยากรอเทคโนโลยีอยากรอสมายจะยังไม่ทำ เราก็ต้องให้ความเคารพตรงนี้ค่ะ เราบอกเอาเราก็รอก่อน เพราะว่าในอนาคตเนี่ยการ การพัฒนาของไอ้พวกนี้มันเกิดขึ้นตลอดเวลาวันข้างหน้านะ ก็อาจจะมีการที่ว่ารักษาสมายด้วยภาวะที่เอียงอย่างเดียวโดยค่าสายตาสั้นเป็นศูนย์ก็อาจจะเป็นได้ เคสเนี้ยลงเอยด้วยที่เขารอนะคะ หรือพอมาถึงแล้วเนี่ยมีค่าสายตาที่แตกต่างกันมากสองข้าง และมาตรวจแล้วเนี่ยทำสมายได้เพียงข้างเดียว อีกข้างหนึ่งสั้นมากจนต้องฝังเลนส์เสริม อันนี้เกิดขึ้นมีมากมาย เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องตกใจถ้าเกิดว่ามาถึงมาตรวจแล้วพบว่าแผนมันเปลี่ยน เพราะว่าในการตรวจนะคะ มันจะเป็นตัวที่บอกเราค่ะว่าคนนี้น่าทำหรือเปล่านะคะ อีกกรณีหนึ่งนะคะ คือกลุ่มที่สายตาสั้นน้อยๆ แล้วเริ่มมีสายตายาวแล้ว บางครั้งพอมาลอง monovision แล้วไม่ชอบ ถ้าเราทำตาแบบ full correction แล้วต้องใช้แว่นนั้นเนี่ย บางทีจะต้องใช้แว่นเพิ่มขึ้น พอเราคุยกับคนไข้ก็ไม่ตรงตามแผนอีก เพราะว่าคนไข้เขาบอกว่าเขาไม่อยากใส่แว่นเลย กลุ่มนี้ก็ไม่น่าทำ และนี่คือตัวอย่างของความตั้งใจอย่างหนึ่งของคนไข้ และเมื่อมาเจอกันและเมื่อมาพูดคุยกันแล้ว เราเปลี่ยนแผนหรือไม่แนะนำให้ทำ เห็นไหมคะว่าการตรวจตาการมาเจอกันนั้นจึงมีความสำคัญ การพบหน้ากันและพูดคุยกันจึงมีความสำคัญมากเลยนะคะ ในการที่เราจะพิจารณาทำสมายในเคสเคสนั้นค่ะ มาตรวจก่อนแล้วพูดคุยกันนะคะ แล้ววางแผนร่วมกันจะเป็นทางเลือกที่ดีค่ะ